การก้าวไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ทุกคนย่อมมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว และนอกจากนี้ค่ะ คุณจะต้องมีกลยุทธ์ที่ดี ถึงจะเป็นบันไดที่จะทำให้คุณสามารถที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จที่คุณตั้งมั่นเอาไว้ได้ คุณรู้ไหมคะว่ามีผู้คนมากมายที่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ระหว่างทางน่าเสียดายมาก ที่เขาได้สูญเสียมิตรภาพจากคนรอบข้าง สูญเสียความสัมพันธ์อันดี สูญเสียสิ่งต่างๆที่เขาผ่านมา ด้วยการที่เขาต้องฟันฝ่าเพื่อให้ตัวเองไปประสบความสำเร็จ แต่ไม่สามารถรักษาสิ่งดีๆรอบตัวหรือสัมพันธภาพ มิตรภาพ หรือกัลยาณมิตรรอบตัวเอาไว้ได้เลย เหตุผลเป็นเพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะบางทีการมุ่งสู่ความสำเร็จ มันทำให้เราต้องสูญเสียบุคคลรอบกาย จะดีกว่าไหมคะ ถ้าคุณสามารถที่จะรู้ศาสตร์ กลยุทธ์ที่จะสามารถรักษาบุคคลรอบตัวเอาไว้ได้ แถมทำให้พวกเขาเป็นคนที่คอยผลักดันคุณ และทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จได้ เดลคาร์เนกีค่ะ เป็นนักจิตวิทยาแล้วก็เป็นนักเขียนชื่อดัง ที่เขียนหนังสือหลายต่อหลายเล่ม ทุกวันนี้นะคะ เขามีกลยุทธ์อันน่าอัศจรรย์ใจมาก ที่ทำให้ผู้คนสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จ พร้อมๆกับยังรักษาสัมพันธภาพที่ดีระหว่างคนรอบข้างเอาไว้ได้ด้วย ศาสตร์ของเขาบางเล่มอาจจะเป็นหนังสือที่เขียนไว้นานแล้ว แต่มันไม่เคยล้าสมัยไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดหลักการคิดของคน นอกจากนี้คนที่ประสบความสำเร็จยังมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นด้วยค่ะ เราลองมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะหยิบหนังสือมาเล่มหนึ่งคือชนะมิตรจูงใจศัตรู ว่าถ้าคุณรู้เทคนิคสำคัญในการปฏิบัติต่อผู้อื่น มันจะทำให้ตัวคุณเองสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างมีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ คุณรู้ไหมคะ ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ การตำหนิติเตียน มันมีหลักการอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะวิจารณ์ใครหรือจะติเตียนใครก็สามารถทำได้เลย 99 ครั้งใน 100 ครั้งแห่งความผิดของมนุษย์ คือเขาจะไม่ตำหนิติเตียนตนเองเลย คิดแต่จะหาข้อผิดพลาดของผู้อื่น แล้วก็จะติเตียนผู้อื่นค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เดลคาร์เนกีบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์มาก เพราะมันจำเป็นที่เราจะติเตียนเพื่อให้เขาแก้ข้อบกพร่องใช่ไหมคะ แต่การที่พยายามที่จะติเตียนอีกฝ่ายเพียงอย่างเดียว มันกลับไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย มันเป็นภัยซะด้วยซ้ำ เพราะมันสามารถทำให้จิตใจของมนุษย์เราได้รับความปวดร้าวค่ะ แล้วนอกจากนั้นนะคะ ยังรู้สึกว่าจะก่อให้เขาบันดาลโทสะหรือทำให้เขาโมโหขึ้นมาได้ด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะตำหนิติเตียนผู้อื่น จะไปแก้ไขไปวิพากษ์วิจารณ์เขา คุณอย่าลืมที่จะแก้ไขตัวเองให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะ ในการติดต่อกับผู้คนต่างๆค่ะ เราจะต้องจำเอาไว้ว่าเราไม่ได้ติดต่อกับบุคคลที่เพียบพร้อมไปด้วยเหตุผล เราติดต่อกับคนซึ่งเต็มไปด้วยความผันแปรทางอารมณ์ เพราะฉะนั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม คุณต้องเตรียมใจที่จะรับกับอคติที่อาจจะเกิดขึ้นด้วย จิตใจของแต่ละคนมันมี สิ่งที่เรียกว่าทิฏฐิอยู่ บางคนหยิ่งทรนง คุณจะไปติดต่อกับเขา ให้คุณทำใจเอาไว้ด้วยว่าคุณกำลังจะไปพบกับสถานการณ์ใด และคุณก็จะได้เวลาเจอเหตุการณ์นั้น คุณจะสามารถทำใจยอมรับมันได้มากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ คุณจะไม่กล่าวร้ายผู้ใด คุณจะกล่าวเฉพาะข้อดีของคนเท่านั้น ไม่ว่าบุคคลนั้นเขาจะดีหรือไม่ดียังไง แต่ให้คุณมองหาเฉพาะข้อดีของเขา คนทุกคนมีข้อดีในตัวของตัวเองค่ะ แต่ว่าจะดีในด้านไหน คุณจะต้องเป็นคนที่จะต้องหาสิ่งนั้นให้เจอค่ะ การควบคุมตนเอง การเข้าใจผู้อื่น การยินดีให้อภัย หรือว่าการค้นหาความจริงว่าทำไมเขาถึงทำสิ่งนั้นลงไป เขาทำสิ่งนั้นลงไปเพราะอะไร การที่คุณสามารถเข้าใจทุกอย่าง คุณก็จะสามารถให้อภัยกับทุกสิ่งได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าคุณเข้าใจว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น มันจะทำให้คุณสามารถเข้าใจบุคคลนั้นได้ แต่ถ้าคุณคิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว มันจะทำให้คุณตัดสินเขาด้วยอคติของตัวคุณเอง ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น ที่แท้จริงที่เป็นเกี่ยวกับตัวเขาจริงๆค่ะ ทีนี้ลองมาดูนะคะ เรื่องของเคล็ดลับ ในการติดต่อกับผู้อื่น ว่ามันจะมีทางไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องติดต่อกับผู้อื่นจะต้องใช้เคล็ดลับจากหนังสือ ดังต่อไปนี้เลยค่ะ มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ใครต่อใครทำทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเคยคิดเรื่องนี้ไหมคะว่ามันถูกแล้วมันมีอยู่แค่ทางเดียว นั่นก็คือการทำให้คนอื่นต้องการที่จะทำ จำไว้นะคะ ย้ำอีกครั้ง คุณต้องทำให้คนคนนั้นเขาต้องการที่จะทำ ไม่มีทางอื่นแล้วค่ะ เพราะว่าต่อให้คุณไปบอกเขาไปโน้มน้าวเขาไปบังคับเขา ถ้าใจเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำ มันยากมากเลยค่ะ ที่จะทำให้เขาทำสิ่งนั้น มีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะ ที่มนุษย์ธรรมดาของเรามีความกระหายอยากได้ด้วยหัวใจที่จดจ่อ นั่นก็คืออยากจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ค่ะ มีอาหาร มีการนอนหลับ มีเงินที่จะซื้อในสิ่งที่ต้องการได้ ต้องการความสุขในอนาคต ต้องการความเบิกบานสำราญใจ มีลูกหลาน มีครอบครัวที่น่ารัก มีเพื่อน มีกัลยาณมิตร และก็ที่สำคัญมนุษย์ทุกคนรู้สึกอยากจะเป็นคนที่เป็นคนสำคัญของทุกๆคนทั้งนั้นเลยค่ะ ความปรารถนาเพื่อที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับสัตว์ค่ะ วิธีการที่จะส่งเสริมให้เขาเหล่านั้น ซึ่งอาจจะเป็นทั้งผู้ร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชา ให้เขามีความขยันหมั่นเพียรมากที่สุดนะคะ คือการส่งเสริมให้กำลังใจ การชม การยกยอ การสรรเสริญ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เขาเกิดกำลังใจในการทำงานให้กับเรามากกว่าที่เราจะไปตำหนิตีเตียนหรือไปต่อว่าค่ะ ซึ่งสิ่งนี้มันใช้ได้ผลมากจริงๆนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำลายความทะเยอทะยานของผู้น้อย ยิ่งไปมากกว่าการตำหนิติเตียนของหัวหน้า การที่คุณตำหนิติเตียนใครออกไปตรงๆ นอกจากจะไม่ทำให้เขารู้สึกมีกำลังใจในการทำงานแล้ว ยังรู้สึกบั่นทอนความรู้สึกของเขาด้วยค่ะ การยกย่องทำได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ส่วนการเยินยอทำได้ด้วยความไม่สุจริตใจ อย่างหนึ่งต้องออกมาจากหัวใจ เวลาที่คุณอยากจะชมใคร เวลาที่คุณอยากจะบอกให้ใครทำงาน หรือคุณอาจจะอยากรู้สึกชมเขา ขอให้สิ่งนั้นมาจากความรู้สึกที่มาจากความจริงใจของคุณ ชมออกไปด้วยความรู้สึกที่คุณอยากจะชมเขาจริงๆ ชมในความสามารถของเขา แล้วมันจะทำให้บุคคลคนนั้นอยากที่จะพัฒนาตนเอง และอยากที่จะทำสิ่งนั้นให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และก็คุณจะต้องเลิกคิดถึงความวิเศษวิโสของตัวเองนะคะ ต่อให้คุณจะเก่งมาจากไหน ต่อให้คุณจะมีความคิดที่เลิศเลอมีศักยภาพที่มากกว่าเขา แต่ว่าคุณก็จะต้องหัดรู้จักชมเชยคนอื่น ลดทิฐิของตัวเองลง เพราะว่าหากคุณไม่รู้จักที่จะยกยอคนอื่น หรือไม่รู้จักที่จะชื่นชมคนอื่น คำพูดเหล่านั้นมันก็จะฝังอยู่ในหัวของคุณมันไม่ได้สามารถที่จะทำให้คนอื่นรู้สึกดีได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่า ไอ้คนนี้มันทำงานเก่งนะ ไอ้คนนี้มันรู้จักพูดนะ ไอ้คนนี้มัน มีความสามารถด้านนั้นด้านนี้นะ คุณก็แค่เอ่ยคำชมคำนั้นออกไป มันเป็นเรื่องง่ายๆมากค่ะ ดีกว่าที่คุณจะเก็บเอาไว้ชื่นชมแล้วมองอยู่ห่างๆ ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ตัวคุณเองดีขึ้น และที่สำคัญมันก็ไม่ได้จรรโลงใจบุคคลที่เราอยากจะชมด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาย้ำว่าอย่าลืมให้ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง รู้สึกอยากชมใครก็ให้พูดออกไปด้วยความจริงใจโดยที่ไม่ต้องเสแสร้ง มันเกิดข้อดีทั้งกับเราและก็เขาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้มาอยู่ในส่วนที่3นะคะ อันนี้จะเป็นเรื่องของการปลุกความรู้สึกของอีกฝ่าย ให้เกิดความต้องการอย่างแรงกล้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจูงความ ในเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์นี่แหละค่ะ สิ่งแรก ให้เราทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องการที่จะทำบางอย่างอย่างแรงกล้า ผู้ที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ โลกทั้งโลกของเขาคือผู้ที่ทำไม่ได้ เขาจะเดินไปด้วยหนทางที่อ้างว้างและเปลี่ยวเปล่าค่ะ หมายถึงว่าถ้าเราไม่รู้จักที่จะใช้สิ่งที่บุคคลนั้นมี แล้วเราไม่สามารถที่จะจูงใจให้เขาอยากทำด้วยใจของเขา ก็เหมือนกับว่าเขาจะทำสิ่งเหล่านั้นไปด้วยความที่ไม่มีใจ ถ้าเราทำให้เขาทำเพราะว่าเราสั่งให้ทำ เขาก็จะทำให้เราแต่มันจะไม่ได้ในสิ่งที่ควรจะได้ ซึ่งจริงๆมันควรจะดีกว่านั้น แต่เขาไม่ได้ทำมันด้วยใจ เพราะเขาไม่ได้อยากทำ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องจูงใจให้เขาอยากที่จะทำสิ่งนั้นค่ะ และก็ข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้ใครสักคนหนึ่งทำบางอย่าง ก่อนที่คุณจะกล่าวหรือว่าพูดออกมา คุณจะต้องหยุด แล้วก็ถามตัวเองก่อนว่า ฉันจะปฏิบัติอย่างไร จึงจะทำให้เขาต้องการทำในสิ่งที่ฉันต้องการจะพูด คำถามนี้จะทำให้เรายั้งคิด โดยที่ไม่ผลีผลามที่จะบอกคนคนนั้นออกไปค่ะ การที่เราคิดช้าลงสักนิด มันจะทำให้เราได้ไตร่ตรองก่อนว่า ถ้าเราเป็นเขาและเราได้ยินคำพูดที่บอกให้ทำในเรื่องนี้แบบนี้ เราจะรู้สึกยังไง เราจะมีเวลาไตร่ตรองและคิดใคร่ครวญกับคำพูดของเราก่อนค่ะ และถ้ามีเคล็ดลับอย่างใดอย่างหนึ่งที่ส่งเสริมที่จะทำให้เขาสามารถทำแล้วไปสู่ความสำเร็จได้ เคล็ดลับอันนั้นก็คือความสามารถในการเข้าใจในแง่คิดของอีกฝ่ายค่ะ และก็สามารถที่จะมองสิ่งต่างๆในมุมมองของเขาได้ดีเท่ากับที่เขามองตัวเอง คุณจะต้องเข้าใจลึกไปถึงจิตใจของเขาค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ แน่นอนว่าคุณจะสามารถชนะมิตรแล้วก็จูงใจศัตรูได้ ฟังดูเหมือนกับว่ามันจะทำง่าย แต่ก็มีหลายเรื่องที่ทำยากนะคะ ขอให้คุณลองเลือกใช้ในบางข้อบางแง่คิด ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ ครูเก๋เชื่อว่าหลักจิตวิทยาเหล่านี้มันจะอยู่ไปตลอด มันไม่มีการล้าสมัยหรือหมดอายุ เพียงแต่ว่าเราต้องไปปรับเปลี่ยน ให้มันเข้ากับชีวิตประจำวันเรา ให้มันเข้ากับสถานการณ์ของเรา ทุกๆคนจะอยู่ในแต่ละที่สถานการณ์แต่ละแบบที่แตกต่างกันออกไป ถ้าคุณเข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน คุณจะสามารถเลือกและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องในแง่มุมของคุณเอง และคุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่สามารถที่จะชนะในทุกสถานการณ์นั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการสรุปหนังสือหรือว่า podcast ที่สามารถทำให้คุณเองพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นได้ในทุกๆวัน ขอบคุณยิ่งกว่าสำหรับคนที่กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชั่นค่ะ และถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรสามารถพิมพ์แสดงความคิดเห็นเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ